แต่ว่าในช่วงนี้ก็แน่นอนครับเวทีนี้เปิดสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการอยู่ด้วยนะครับถ้าสนใจจะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือสะท้อนความรู้สึกนึกคิดนะครับก็สามารถจะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ 02 203 0744 02 203 0744 ครับอาจารย์ครับในกรณีการกระทำของท่านนายกรัฐมนตรีดูเหมือนว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านนายกนั้นสร้างปรากฏการณ์ใหม่2ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายนปรากฏการณ์หนึ่งเนี่ยสร้างด้วยคำพูดนะครับต่อที่ประชุมของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลอีกปรากฏการณ์หนึ่งสร้างด้วยการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปถึงผู้นำสหรัฐแล้วอาจารย์โต้งไปล่วงรู้มาด้วยอีท่าไหนก็ไม่ทราบแล้วนะครับปรากฏการณ์ทำนองแบบนี้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเคยมีบ้างไหมอาจารย์
เคยมีไหม
ครับ
ผมคิดว่า ยาก
อื
เท่าที่ผมนึกคืนไปนั้นเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับ
ม ตั้งแต่เมื่อครั้งเราเกิดเหตุการณ์นองเลือดเดือนตุลาคมปี 2516 ตุลาคมปี 2519 พฤษภาปี 2535 เราก็ไม่เคยจะต้องรายงานสถานการณ์บ้านเมืองให้ผู้นำสหรัฐรับทราบใช่ไหม
ก็คิดว่าคงไม่มีนะครับแล้วก็ถ้าจะมีก็เป็นเรื่องของการทางการทูตเขาก็จะบอกกล่าวกันเองว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ดีผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า
อืม
เรื่องการส่งจดหมายไปหาผู้นำสหรัฐหรือผู้นำประเทศไหนก็ช่างนั้นเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีแม้จะอยู่ในฐานะรักษาการย่อมมีอำนาจในการเซ็นจดหมายไปหาใครต่อใครก็ได้นะครับ
อื ม
จะส่งโปสการ์ดไป
อืม
ซะก็ได้
ครับ
จะส่ง บัตรอวยพรวันเกิดก็สามารถทำได้เท่านั้นน่ะแล้วก็จะรายงานนู่นรายงานนี่อยากจะพูดอะไรกับใครก็ทำไปเถอะ
ครับ อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า
ครับ
ประชาชนไม่ศรัทธาในท่าน
อ๋อ
จึงไม่ไว้ใจในสิ่งที่ว่าท่านทำอะไรก็ช่างเถอะ
ครับ อืม
ถ้าหากว่า เขาไม่ไว้ใจซะแล้วเนี่ย
อืม
ท่านทำอะไรก็จะถูกสงสัยไปหมด
ครับ ถ้าท่านนายกบอกว่าผมยังมี16ล้านเสียงหนุนหลังผมอยู่นะอาจารย์ อาจารย์จะว่ายังไง
แต่ขณะเดียวกันประเทศไทยก็มี64ล้านนะครับ
ครับผม
64ล้านนั้นมีคนที่สงสัยท่านมากกว่า
อืม
อาจจะมากกว่า14ล้านก็ได้นะครับ
ครับ
คือจะอ้างอะไรก็ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันครับว่าการส่งจดหมายไปหากับผู้นำสหรัฐนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ถามว่าผิดไหม
อืม
ผมคิดว่าไม่ผิด
ไม่ผิดครับ
และในนั้นอาจจะเป็นข้อความที่พื้นฐานอ่านแล้วก็ไม่เห็นว่าผิดตรงไหนก็ได้แต่เอาเป็นว่า
อืม
สิ่งที่ท่านทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องไหนนั้นเนี่ย
ครับ
ขณะนี้มันเกิดภาวะวิกฤตต่อศรัทธา
อ๋อ
เนื่องจากว่าท่านได้สร้าง ความเป็นปริศนา
ครับ
และความรู้สึกไม่สุจริต
อืม
ในหลายเรื่องเอาไว้ให้ประชาชน
อืม
ได้รู้สึก
ครับ
ผมยกตัวอย่างย้อนหลังไปกรณีเครื่องตรวจระเบิด CTX
อ่า
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังหาตัวผู้ผิดไม่ได้แม้แต่คนเดียว
อ๋อ
เป็นที่ยอมรับกันว่าราคาที่ซื้อนั้นแพงที่สุดในโลก
อืม
ซื้อมาเป็นปริมาณมากที่สุดในโลกในการสั่งครั้งเดียว
ครับ
แค่นี้
อือฮึ
และในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่
ครับ
ในรัฐสภานั้นก็ชี้ให้ประชาชนเห็นทั้งที่รัฐบาลบอกว่าอนุญาตให้เธออภิปรายได้เพียงแค่1วัน
อือฮึ ครับ
แต่ใน1วันนั้นเนี่ยฝ่ายค้านก็ได้ชี้ให้จนกระทั่งประชาชนเห็นละว่ามันเกิดความไม่ชอบมาพากลขึ้น
อือฮึ อือฮึ
มีผู้กระทำความผิดแน่และแน่ๆก็คือว่า ในศาลของที่แคลิฟอร์เนียที่สหรัฐก็ได้บอกแล้วว่ามีผู้กระทำความผิด
อา ครับ
นะครับ
อือฮึ
มาจนกระทั่งบัดนี้ทุกคนก็พยายามจะบอกว่าไหนล่ะหนังสือที่สำนักงานอัยการสูงสุดประเทศไทยได้รับ
อื
จากสหรัฐว่า
ม
สหรัฐจะให้ข้อมูลหลักฐาน
ครับ
ที่จะทำให้ไทยสามารถดำเนินคดีต่อได้นี่ผ่านมาตั้งนานแล้ว
ครับ
มันก็ยังไม่ถึงไหนอย่างนี้เป็นต้นคนก็ถามว่าเอ๊ะ
เออ
ในระหว่างนี้เนี่ยท่านนายกเคยเป็นผู้พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนสมัยหาเสียงเอาไว้ว่าขอไม่ต้องเอาหลักฐานอะไรมาแสดงหรอกขอแค่เชื่อว่ามีเนี่ย
อือฮึ ครับ
ท่านก็ดำเนินการแล้วล่ะในทางการเมือง
อะฮะ ครับ
ก็ยังไม่เห็นมีใครเป็นอะไรไปนะครับ
อ๋อ
พอมาถึงในเรื่องของ ปีนี้เนี่ย ความวุ่นวายในเรื่อง 73,000 ล้านตอนขายหุ้นชินคอป
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีคำถามท้าทายเกี่ยวกับเรื่องบริษัท Ample Rich
อะฮะ
ว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นเรื่องการโอนหุ้นเป็นการภายในกันเองเพื่อจะหลีกเลี่ยงภาษีและการแสดง
ครับ อือฮึ
ทรัพย์สิน
ครับ
ต่อปปช.หรือไม่อันนี้ก็ยังไม่ได้สร้างความกระจ่างอะไรมากนัก
อืม อืม
นะครับ
ครับ
มาจนถึงกันอันล่าสุด
ครับ
ก็คือเรื่องของการยุบสภา
อือฮึ
ทั้งที่ขณะนั้นก็ไม่ได้มีความขัดแย้งผมถามว่าเป็นอำนาจในการยุบได้หรือไม่บอกว่าเป็นอำนาจในการยุบได้นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นที่
อือฮึ
ถูกตามความคิดเห็นของประชาชนว่าบ้านเมือง
ครับ
คือต้องเรียนคุณศักดิ์ชัยว่าวันนี้ถ้าสภายังอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ปัญหาหลายเรื่องที่ประชาชนกำลังอึดอัดขัดใจอยู่เวลานี้เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะมีพื้นที่มีเวทีจำกัดของมัน
ครับ
คือไปว่ากันต่อในสภา
อา
แล้วจะใช้เสียงข้างมากลากไปก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่เมื่อพอไปยุบมันปั๊บเนี่ยมันทำให้ไม่เหลือเวที
ครับ อือฮึ
การตัดสินใจยุบสภาในครั้งนั้น
อ๋อ ครับ
ของท่านนายกรัฐมนตรีจึงไม่ได้แก้ปัญหาเพราะปัญหามันเริ่มมาจากเรื่องของการท้าทายเรื่องจริยธรรมผู้นำ
อืม ครับ
ต่างกันนะครับ
เออ
ต้นปีก็คือ23มกราเป็นวันที่ท่านขายหุ้น
ครับ Apple Rich ขายหุ้นชินคอร์ป
นะครับ ชินคอป
ครับ
ไปให้กับเทมาเซกของสิงคโปร์
ครับ ครับ
ก็มีปัญหาต่อเนื่องตามกันมาว่าเอ๊ะจริยธรรมผู้นำ
อือฮึ ครับ
ในทางธุรกิจกับในทางการเมืองนั้นมันเกิดความผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อีก 1เดือนถัดมาท่านก็ทำการยุบสภาซึ่งก็เป็นเรื่องปัญหาที่ท่านเกิดจากท่านเองนะฮะแล้วท่านไปยุบสภาแล้วมันไม่แก้ปัญหาของท่านเลยนะฮะแล้วมันลามมากลายเป็นปัญหาต่อไป
อา ครับ อือฮึ ครับ อืม อา อ๋อ
พอมาถึง เดือนเมษาเกิดการเลือกตั้งที่ภายหลังต่อมาก็พบว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมและในสุดก็ความหมายของประชาชนก็คือโมฆะนะครับ
ครับ อะฮะ
ต่อมาอีก ท่านก็ตัดสินใจว่า ท่านก็พูด
อืม
วจีอันสร้างความฉงนสงสัยให้ประชาชนในที่ประชุมของรัฐ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
อืม มันจะหมายถึงใครได้บ้างเนี่ยอาจารย์
ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะหมายถึงใครแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่ามีศัพท์อื่นให้เลือกใช้เยอะแยะไม่เลือกใช้
ครับ ครับ
เมื่อมาเลือกใช้คำนี้มันสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเองนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าเป็นเรื่องกลอนพาไป
อืม
ก็ควรจะสารภาพซะดีๆว่าขออภัยขออภัยพูดจาแล้วกลอนพาไป
อืม ครับ
แต่ก็มีคนเห็นอีกนั่นแหละ
อือฮึ
ว่าก่อนที่จะพูดคำนี้ได้มีการ
อือฮึ
ชักโพยออกมาแล้วก็ดูก่อนแล้วก็ทวนแล้วก็พูด
ครับ อะฮะ
นั้นเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตั้งใจจะมาพูดอ้าวตั้งใจบางทีคนเราตั้งใจเลือกคำศัพท์มาแล้วเลือกศัพท์ที่ไม่ดี
อืม ครับ อา
วันที่เลือกนะก็นึกว่าเลือกแล้วคิดมุมมองแล้วมันก็ได้ประมาณเนี้ยแต่พูดออกไปแล้วมันไปสื่อความหมายเป็นอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะยอมรับซะดีๆว่าเอาล่ะครับ
ครับ อืม
คำนั้นเนี่ยจริงๆไม่น่าพูดขอถอนได้ไหม
อืม ครับ
ขอโทษที่ทำให้ประชาชนไม่สบายใจเกิดการตีความไปมากมาย
อืม อะฮะ ครับ
ทั้งหมดนี้อย่าลืมนะครับมันพัฒนาจากเดือนมกราที่พูดถึงเรื่องจริยธรรมผู้นำ
อ๋อครับ
มาเป็นเรื่องของวุฒิภาวะผู้นำ
อาจารย์กำลังบอกว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่จู่ๆมันเกิดขึ้นวันนี้เดี๋ยวนี้แต่ว่ามันมีวิวัฒนาการของมันมาตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้มันเป็นแบบนี้ความระส่ำระสายในบ้านในเมืองมันมีจุดกำเนิดมาจากวันที่ท่านขายหุ้นชิงขอบจากตระกูลชินวัตรให้กับเทมาเซก
นั่น เป็นวันที่ ใช่ถ้านับก็คือ วันที่ ความอดทน ของฝ่ายต่างๆที่จะยอมปล่อย
อือฮึ ครับ
ให้บ้านเมืองไหลไปตามทิศทางที่ท่านกำหนดนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันหยุดลงแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านั้นมันก็มีเรื่องอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีข้อกล่าวหาว่าท่านไปเกี่ยวพัน
อือฮึ ครับ
กับเรื่องของการที่ จะไปเทคโอเวอร์หุ้นบริษัทมติชน
อืม
หรือว่ากรณีที่ขายหุ้นปตท.เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ครับ
แล้ว ทำไมชาวบ้านไปจองซื้อเขาไม่ค่อยได้กันทำไมไปได้แต่เฉพาะคนมีนามสกุลใหญ่ๆโตๆในรัฐบาล
<chuckles> อือฮึ
หรือว่าเป็นกรณีของเรื่องกฟผ.
ครับ
แล้วตอนหลังก็มีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
อือฮึ ครับ
ให้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีหนำซ้ำเนี่ยยังพูดไปด้วยว่า
อา ครับ
ปลัดกระทรวงพลังงาน
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ไปตั้งดร.โอฬารชัยประวัติเข้ามานั้นเนี่ย
อืม
ย่อมรู้อยู่แล้ว
อืมครับ
ว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรง
โอ้โฮครับ
เพราะฉะนั้นข้อความดังนั้นเนี่ยปรากฏในเอกสารของคำพิพากษา
อือฮึ ครับ
รัฐบาลได้ทำอะไรหรือไม่กับเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันก็ตีคำถามมาที่ความ
อืม
วิกฤตนั้นกลับมาที่ศรัทธาของตัวผู้นำละในรัฐบาลว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ถูกต้องมันควรต้องทำสิ่งที่ควรต้องทำเนี่ยท่านไม่ทำ
อืมครับ
แต่ท่านไปทำในสิ่งที่ภายหลังได้ไปสร้างปัญหาแล้วท่านก็ไม่แก้
อือฮึ ครับ
นั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งจดหมายฉบับเดียวออกไปเนี่ย
อืม
เซ็นกระดาษใบเดียว
ครับ
ฉันก็สงสัย
อะฮะ
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะสงสัยได้นะครับแล้วผมก็เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเอาซะจริงๆเวลานี้ว่าผมก็เดาเองว่า
ครับ ครับ อือฮึ
คงไม่ถึงขนาดที่จะไปเขียนอะไรข้างในจดหมายที่
อืมไปสาวไส้ให้สหรัฐอเมริกากิน
ไป ขับไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมถึงขนาดนั้นเพราะถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะได้คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า
อะฮะ อือฮึ
อย่าลืมนะครับว่า จดหมายแบบนี้รั่วได้เสมอ
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นผมก็ยังเชื่อว่า เนื้อในจริงๆก็คงไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็เพื่อพิสูจน์ความ
อือฮึ ครับ
ความศรัทธา
ครับ
ว่าท่านยังสามารถรักษาศรัทธาจากประชาชนได้หรือไม่
อือฮึ
เปิดเถอะ ถ้าอย่างนั้นเปิดเถอะทุกฝ่ายจะได้สบายใจ
อืม ครับ
มันเหมือนกับอย่างนี้ครับผมเดินเข้าไปใน สถานที่ชุมนุมชน แล้วคนจำนวนมากอยู่ด้วยกัน
ครับ
เห็นชายเสื้อผมนี่ตุงมากเลย
ปืนหรือเปล่า
เขากลัวว่าเป็นระเบิดหรือเปล่าเป็นปืนหรือเปล่าเขาบอกขอเปิดหน่อยผมบอกผมไม่เปิดผ
<laughs> ครับ อา เป็นสิทธิของผมอะ
มเป็นสิทธิของผมอ่ะ
ครับ
ผมไม่เปิดชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจ
ฮะ ฮะ
ถ้าผมเป็นแค่คนคนหนึ่งธรรมดามันก็ไม่เป็นไรแต่บังเอิญว่าถ้าเกิดคน
ครับ ฮะ อืม
เป็นผู้มีอำนาจของสังคมนั้นเนี่ยแล้วบอกไม่ให้ดู
อืม ครับ ฮะ
คนมันก็ยิ่งคลางแคลงใจ
อืม
แล้วถ้าคนคลางแคลงใจ เวลาเนี้ย
คนก็จะจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย
จินตนาการไปเยอะละแล้วจะไปห้ามเขาจินตนาการก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะบังเอิญว่างานนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรก
ครับ ฮะ อืม
ท่านนายกหลังจากวันที่29มิถุนายน
ครับ
พูดคำที่เป็นปริศนานั้นที่ทำเนียบรัฐบาลเสร็จแล้วใช้เวลาทั้งตลอดอาทิตย์ด้วยการไม่ตอบจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ตอบไม่พูดแล้วให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
อืม อะฮะ ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาในพรรคไทยรักไทยบ้างผู้ใต้บังคับบัญชาในรัฐบาลบ้างเป็นคนมาพยายามอธิบายว่าไม่ได้หมายถึงใครหรือหมายถึงใครบ้างนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันไม่ได้หรอกครับมันไม่ช่วยกู้คืนวิกฤตของสถานการณ์
อือฮึ อืม คนที่เป็นเจ้าของคำพูดควรจะต้องเป็นคนมาเฉลยใช่ไหมอาจารย์
แล้วถ้าเมื่อเฉลยออกมาแล้วถ้าหากว่าไม่มีทางไปจริงๆเนี่ยนะครับอย่างน้อยมากราบขอโทษประชาชนดีๆ
ครับ อือฮึอือฮึ
ว่าเลือกคำศัพท์ผิดไปเองทำให้ประชาชนเข้าใจไปได้หลายทางถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
ขอโทษ
อือฮึ
แล้วก็จะไม่ใช้คำพูดทำนองนี้อีก
อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นผมถึงไม่เคยพูดนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านยังไม่แก้ในเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ครับ
แล้วท่านจะไปพูดในสิ่งที่เป็นประโยคสาธารณะเรื่องอื่น
อือฮึ
ได้อีกต่อไปหรือ
อา
คนก็จะตีความทุกคำพูดของท่านนะ
ครับ
การมีศรัทธาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากในการปกครองบ้านเมืองไม่ว่าจะระบอบอะไรก็ตั้ง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณศักดิ์ชัยกับผมลงไปทานก๋วยเตี๋ยว
อืม
ตรงหน้าปากทาง
ครับ
ของห้องส่งนี้ ทานเสร็จแล้วก็บอกว่า พอเราจะลงไปทาน
ลืมกระเป๋าสตางค์
บอกว่า
ครับ
ไม่จ่ายหรอกอยากได้ไปฟ้องเอา
<laughs> ครับ
เพราะว่าต้องพิสูจน์กันก่อน
ฮะ
ว่าตกลงแล้วได้กินจริงหรือไม่
โอ้โฮ
ผมคิดว่าบ้านเมืองคงอยู่ไม่ได้
ครับ
ต่อไปแม่ค้าก็เลยไม่สามารถที่จะขายให้ใครได้เลยเพราะไม่มั่นใจในใครทั้งสิ้นแล้ว
เออ ต้องเก็บตังค์ก่อน
โดยเฉพาะผู้นำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ากระบวนการแบบนี้มันชี้ให้เห็นนะครับว่า
อือฮึ
เรื่องจดหมายเป็นอย่างไรนั้นเนี่ย
อือฮึ
อาจจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องนายกรัฐมนตรี จะสามารถคืนความศรัทธาให้กับประชาชนได้อย่างไร
อื
ไม่ว่าจะในฐานะนายกรักษาการหรือไม่ก็ตาม
ม ครับ
ทีนี้ในบรรยากาศทั้งหมดนี้นะครับคุณศักดิ์ชัยครับว่าผมก็เห็นใจประชาชนมาก
ครับ อือฮึ
เพราะขณะนี้เขาก็รู้สึกเอือมระอา
อือฮึ
กับการทะเลาะเบาะแว้งต่อว่าต่อขานซึ่งกันและกัน
ครับ
ผมเองก็เห็นใจครับ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย คำถามก็มีอยู่ว่า กรณีตัวอย่างของวันที่29มีใครบังคับให้พูดไหม
อืม
วันที่29มันเป็นวาระที่ จะต้องทำไหมจะต้องเชิญมาไหมและมิหนำซ้ำนายกรัฐมนตรีเป็นคนพูดเองบอกว่าเวลานี้ข่าวลือมันเยอะมาก
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะสยบข่าวลือด้วยการให้ข้อความดังต่อไปนี้
อืม ครับ
แล้วว่าแล้วก็พูดคำนั้นออกมา
อา
แล้วคนก็ถามว่านี่เหรอสยบข่าวลือ
ครับ
ท่านเลยทำให้มันลือไปกันใหญ่หนักกว่านั้นอีกแล้วท่านจะแก้ข่าวลือของท่านเองว่าอย่างไรเพราะมันไม่ใช่ลือแล้วนะทีนี้เป็นข่าวที่ท่านมาเอาปล่อยเองละนี่มันข่าวปล่อยนี่ไม่ใช่ข่าวลือ
อื ม ครับ อะฮะ <chuckles> ครับ
แล้วท่านจะทำอย่างไร
ครับ
มันก็ต้องถามล่ะครับเพราะว่าไปห้ามประชาชนไม่ให้คิดเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็คงลำบาก
ครับครับ
ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ สังคมของเราจะต้องหันกลับมาพูดถึงเรื่องทางออกร่วมกัน
อืมบทบาทของชาติไทยต่อสถานการณ์บ้านเมืองณขณะนี้อาจารย์ได้มีการคุยกันเป็นการภายในแล้วคิดว่าจะมีการแสดงบทบาทของพรรคชาติไทยในฐานะก็เป็นพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญทางการเมืองมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรเราจะทำอะไรบ้างไหมฮะ
อย่างน้อยที่สุดในช่วงที่ผ่านมาอย่างน้อยใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมก็กล้ากราบเรียนได้ว่าพรรคชาติไทยไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของปัญหา
อืม ไม่ได้ไปชักใยอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น
ที่ดีกว่านั้นอีกก็คือว่าไม่ได้เป็นตัวปัญหาซะเอง
ครับ
หนึ่งไม่เป็นตัวปัญหาซะเองสองไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของปัญหา
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของกกต.
อือฮึ
เพราะว่าการจะเวียนเทียนหรือไม่เวียนเทียนการจะกลับหน่วยคูหาเลือกตั้งพรรคชาติไทยไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเขาด้วยเลยนะครับ
ครับ ครับ
การคัดค้านก็ทำด้วยการทักท้วง
อือฮึ
ให้เห็น
ฮะ